เป่ายิงฉุบใครแพ้เขียนหน้าเริ่ม
เป่ายิงฉุบใครแพ้เขียนหน้าเริ่ม
มา หนึ่งสองสาม
สองสาม
กูเอานี่เอานี่ไม่มึงโดนทั้งคู่
ยัง ยัง ไอ้สัตว์เอ้าไม่ต่อ
มึงโดนเอากูชนะมึงจะหาคนมึงหาคนแพ้ไง
เอา โอ้ยเหยียบชนะคนเดียว
ฉลาดคนเดียวเขียนเออเขียนทุกคนเออ
คนเดียวเลยจริงๆไม่ใช่
เออ
แจ
เออ
ม
เออ แว่นไงกูเอาแว่นให้มึงไงเดี๋ยวมึงมองไม่ชัด
เออไอ้นี่เป็นหัวเพื่อน
อ่า อ่าแว่นให้มึงด้วยเดี๋ยวมึงสายตามึงมองไม่ชัด
อืม
เอออันนี้เป็นหัวเพื่อน
อืม
เดี๋ยวตามมึงก่อน
เจอเลย
กี่รอบกี่รอบกี่รอบ ห้ารอบ
อ่าห้ารอบอ่าห้ารอบ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อ่าเดี๋ยวตามมึงก่อนไว้ตากูก่อนแล้วกัน
พวกมึงเตรียมกันเปล่าวะ ไม่น่าช่วยเลย
ให้มันเสียงไม่นี่ว่ะ
มีอันนึงพี่เออนั่นแหละ
มึงยังมีไม่นี่อีกเหรอ แจมไม่เผื่อล้างเลยนะแจม เนี่ยไออาร์ตจะมีเกรงใจเห็นปะไออาร์ตจะมีเออเพื่อนกันเพื่อนกัน
เออเดี๋ยวมึงก็รู้เกรงใจอะที่มันเขียนเยอะกว่ากูอีก
ใช่เหรอ ไออาร์ตลองดักเลยเหรอ
ไม่จริงไม่จริง
เดี๋ยวมึงก็รู้
มามารอบสาม หนึ่งสองสาม จะออกไปแล้วจะออกให้กูกูเป็น
แป๊บนึงเป็นที่อะไรคอเนี่ย
รอบหน้ากูรู้แล้วไอ้สัตว์
ตั้งใจเนาะ
อาร์ตกูไม่เอาให้มึงเลอะมากเพื่อนไม่ต้องห่วง กดจมูก กดจมูกกดแค่นี้พอเพื่อน
มึงอะเยอะแล้ว
ไม่ไอ้เหี้ยเนี่ยกลัวแล้วหน้ามันยังใสอยู่
เออ มึงต้องโดนแล้วล่ะ
อ่ะมารอบสี่มา
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อู้แมน อู้แมนเดม
เฮ้ยกูจะออกกันไกลอยู่แล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องออกกันไกลอยู่
ขัดใจ
เปลี่ยนเป็นใส่กับมึง
แล้ว ไอ้กูบอกก่อนนะ
ไม่ช่วย
เล่นกระสุนไม่รับเอียง
ไม่ลำเอียง
หน้าเมีย
อุ้ยอาจเยอะแล้วเลอะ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 
โอ้โหเยอะเฮียอะไร
หน้ากว่าเยอะเยอะอยู่
จุดเดียวเอง
แล้วแต่ความพึงพอใจของผม
แล้วนะ
เอ้าเพื่อนมันจะเขียนเท่าไหร่ก็ได้
เขาเขียนมิลลิมิตร
ไม่มึงไม่ได้บอกดิมึงไม่ได้สั่นนี่ เริ่มจากนี้ก่อนเลยดีกว่าอันนู้นใช่ไหมล่ะที่เขียนหนวดให้กูน่ารัก เออเนี่ยให้ลูกเห็นน่ารักอุ้ยสีมันจาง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 
อุ้ยจุ่มใหม่จุ่มใหม่จุ่มใหม่
น่ารักอะน่ารัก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 
เฮียจริง
เดี๋ยวเพิ่งนะยังไม่จบยังไม่จบ
คุณนึกว่าวันนี้ดวงจะแข็ง
ยังไม่จบ รอก่อนรอก่อนยังไม่จบ นี่เลยกูทำสัตว์จมูกให้
ไรดั้งเหรอ
ไหลดั้งไหลดั้งไหลดั้ง โอ้โห ขอบคุณมากครับเพื่อน
อืมมึงส่งเสริมมันดีนะอีเวน
กูแพ้มึงเลยนะ
อ่ะ อันนี้พออันนี้พออันนี้พอ
มันเสือสมิงนะ